มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวขาวๆ เลยใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะทำปลาร้าปลาอีตู๋ทรงเครื่อง เครื่องก็บ่ทันครบ เดี๋ยวจะค่อยดำเนินการไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไปแล้วจ้า เราทอดกระเทียมก่อนแล้ว ปลาร้าจะได้ไม่คาว ปลาร้าปลาอีตู๋พร้อมลงกระทะบูบี้แล้วค่ะ หน่อไม้ก็ลวกแล้ว หน่อไม้หวาน ทอดไฟอ่อนๆ อย่าลืมเตือนคุณป้านะคะ คุณป้าจะลืมปลาร้าไหม้นะคะ มันจะแซ่บ ทอดกับคุณบูบี้ก่อน ค่อยๆ ปรุงรสใหม่ ทอดไฟอ่อน จะต้องใจเย็นเบอร์ไหนล่ะคะ มันจั่งสิได้กินปลาแดกแซ่บนี่ เพราะเราไม่ได้ชุบแป้งไง ต้องใจเย็นเบอร์ไหนล่ะคะพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้กินปลาอีตู๋แซ่บแซ่บ ใกล้ยัง ใกล้ยัง ยังนะคะ ขอนิ่มๆ สักหน่อยแล้วเราค่อยเปลี่ยนกระทะผัด ยังไม่ได้ บูบี้เราสู้ทุกงาน กระทะบูบี้เป็นกระทะที่ใช้ไอ้นี่ที่สุด ใช้คุ้มใช้ทน กำลังปอกหอม ปอกหอมใส่ปลาร้าทรงเครื่อง ปลาอีตู๋ทรงเครื่องเด้อ มื้อนี้บ่ขาดบักเล่นเด้อ เดี๋ยวเปลี่ยนกระทะ จากบูบี้มาเป็นกระทะรังผึ้งแล้ว เพราะว่าเราจะผัดมันจะไม่ไอ้นี่ไง แล้วเด้อพี่น้อง แล้วเราก็เร่งไฟแล้วเด้อ เราจะไม่เอาน้ำมันทอดไง เราจะเปลี่ยนเป็นน้ำมันใหม่นะคะ โอ้ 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 เพราะมันเละช่างมันแล้วตอนนี้ ใส่น้ำมันโอลิฟสักหน่อยก็พอ ให้มันชุ่มฉ่ำ กระเทียมเจียว หน่อไม้หวาน รวนให้ได้น้ำได้เนื้อก่อนนะ ให้ปลาแดกกับอันนั้นนะ ให้ปลาแดกกับหน่อไม้มันเข้ากัน เซ็ตโตกันแป๊บหนึ่ง มันจะหอมหวนชวนดม มันจะหอมหวนชวนดมนะคะ มันจะแซ่บ ชิมเนี่ย ปลาแดกปลาอีตูนี่แซ่บอีหลี ผัดล้อแม่ใหญ่น้อย พากินพาเที่ยวคือกันล่ะค่ะ อาจารย์ยูทูบ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กำลังจะถึง 500 ท่านผู้ติดตามแล้วเด้ แทนแทน เป็นตาแซ่บเลยได้บาดนะ สักพักเราก็จะปรุงให้มันเข้าเนื้อ โดยเอาน้ำพริกที่เราเตรียมไว้มาคลุกแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ พอมันฉ่ำแล้วใช่ไหม แล้วก็ใส่หัวหอมกับใบมะกรูดลงไป ใส่หัวหอมกับใบมะกรูดใช่ไหม ขอน้ำป้าหน่อยสิ ขวดเล็กนั่นก็ได้ เติมน้ำลงไปสักนิดให้มันฉ่ำเนื้อ ไม่ต้องไปคนมันนะคะ เอาไว้สักนิดหนึ่งให้หอมมันสุก ให้มันเข้า งานนี้เราใส่ผงชูรส ใส่อะไรเครื่องปรุงในน้ำนัวมาแล้ว ไม่ใช่น้ำนัว น้ำพริกทรงเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเด้ ขอให้มันไอ้นี่ก่อน ให้หอมมันระอุก่อน งานนี้เราใส่มะนาวนะคะ เราไม่ใส่บักเลน บ่มีน้ำบักเลนปั่นใส่ เพราะว่าบักเลนเน่ามืดคาแต่เล่ร่อน ได้ความจริงแล้วค่ะ เราได้น้ำปรุงแล้ว น้ำปรุงก็จะคล้ายๆ น้ำจิ้มทะเล เพราะว่าไอ้นั่นไง ใส่มะนาว ใส่กระเทียม แต่ไม่ใส่น้ำปลานะคะ ใส่แต่เกลือนิดนึงพอให้เป็นรส เพราะปลาร้าเราเป็นรสแล้ว บอกกันน้ำลายแตกด้วยพี่น้อง เริ่มเห็นแววความแซ่บแล้วค่ะ เราก็จะรวนเอาไว้อย่างนี้ไฟอ่อนๆ เดี๋ยวสักพักเราก็จะรวนด้วยไฟอ่อนๆ รวนปลาร้าไฟอ่อนๆ ไว้ ปลาร้าปลาอีตู๋ทรงเครื่อง โชคดีได้หน่อไม้ไผ่หวาน โชคดีได้หน่อไม้ไผ่หวาน เดี๋ยวสักพักก็เสร็จแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวได้กินแล้ว แป๊บเดียว ดูน้ำจิ้ม น้ำทรงเครื่อง เดี๋ยวสักพักเราก็จะทำเป็นน้ำจิ้มคากิ โดยการแต่งรสใหม่ ให้มันอร่อยกว่านี้ อันนี้เราใช้สำหรับทำ ชูชา ชูชา ตาแซ่บบ่ ตาแซ่บบ่ ปลาร้าปลาอีตู๋ทรงเครื่องค่ะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ความเข้มข้นเริ่มมาแล้วค่ะ น้ำปลาร้าก็ออกสีแล้วค่ะ ชูชา ชูชา มันจะมีต่อนมั่ง ไม่มีต่อนมั่ง แต่ความนัวมันจะอยู่ในนี้นะคะ ปลาร้าปลาอีตู๋ทรงเครื่อง ปลาแดกปลาอีตู๋นี่ได้มาจากนครพนม บอกแล้วบอกอีก ย่านเพิ่นบ่ว่า โตใหญ่คัก ตอนใหญ่คัก หน่อไม้ หน่อไม้ไผ่หวาน โอ้ ฉ่ำละ ไว้จิ้มข้าวเหนียวร้อนๆ ต้องให้หน่อไม้มันเข้าเนื้อ โอเค โอ้ ชูชา ชูชาเลย